ผนังบ้านชั้นล่างสีบวมลอกแก้ยังไงดี บริเวณไหนก็ตามที่มีน้ำนะครับ มักจะเกิดการบวมร่อนพุพองของสีนะครับ ถ้ามีน้ำตรงไหนนะครับ คุณก็แก้ให้ไม่มีน้ำตรงนั้น ก็จะจบนะครับ เป็นการแก้โดยระยะยาวนะ
ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับการก่อสร้างหรือเทคนิคดีๆ ให้กดไลค์และกด See First บนช่องทาง Facebook ส่วนช่องทาง YouTube ให้กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา แล้วเจอกันนะครับ
ผนังบ้านชั้นล่างสีบวมลอกแก้ยังไงดี ก็คืออย่างนี้ครับ บริเวณไหนก็ตามที่มีน้ำนะครับ สัมผัสน้ำบ่อยๆนะครับ มักจะเกิดการบวมร่อนพุพองของสีนะครับ เช่นยกตัวอย่างนะครับ โดยทั่วไปที่เจอมากๆนะครับ ก็คือเช่นพวกตามใต้ห้องน้ำนะครับ หรือว่าใต้พื้นฝ้าห้องน้ำชั้นบนนะครับ เช่นผมนั่งตรงนี้นะ แล้วข้างบนผมเนี่ย ข้างบนเนี่ยเป็นห้องน้ำใช่ป่ะ เวลามีการรั่วซึมของพื้นห้องน้ำด้านบนเนี่ย มันก็จะทำให้ความชื้นเนี่ยมันดันลงมานะครับ แต่ว่าน้ำเนี่ยมันไม่สามารถดันผ่านผิวสีได้นะครับ มันก็เลยทำให้สีตัวเนี้ยมันถูกดันแล้วก็บวมหลุดออกมาเป็นแผ่นๆนั่นเองนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ถามว่าง่ายไหม ในคอนเซปต์อะง่าย ก็คือถ้ามีน้ำตรงไหนนะครับ คุณก็แก้ให้ไม่มีน้ำตรงนั้น ก็จะจบนะครับ เป็นการแก้โดยระยะยาวนะ หลักการเนี่ยคือต้องดูกันว่าสาเหตุของน้ำเนี่ยมาจากไหน เช่น น้ำมาจากฝ้าเพดานใช่ไหมครับ ก็คือดูดิว่าเราอยู่ห้องใต้หลังคาหรือเปล่า แสดงว่าหลังคารั่วใช่ไหม หรือว่าห้องน้ำชั้นบนรั่วหรือเปล่า การหาสาเหตุเนี่ยยากกว่าการพูดนะครับ ผมบอกเลยคือว่าคนบอกว่าแก้ใช่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณจะต้องไปดูว่าตกลงเนี่ยรั่วจากอะไร พอวิเคราะห์ได้ก็ต้องหาสาเหตุแล้วก็แก้ให้จบ พอแก้ให้จบปั๊บเนี่ยเราก็ทำการเก็บสีอีกรอบนะครับ ขั้นตอนของการเก็บสีเนี่ยก็คือทำการขัดก่อน เอาสีเดิมออกไปก่อน แล้วก็ทำการเป่าพัดลมก็ได้ผึ่งทิ้งไว้สักประมาณสักให้ดีก็เป็นเดือนนะครับ ทิ้งไว้เลยให้ผนังต่างๆบริเวณนั้นเนี่ยมันแห้งสนิทก่อน แล้วก็ทำการทาสีนะครับรองพื้นก่อนนะครับ เป็นรองพื้นปูนเก่านะครับ แล้วก็ป้องกันพวกราดำไว้ก่อนนะครับ มันจะมีตัวที่ป้องกันราดำด้วยนะครับ ลงไว้นะครับ เพราะว่าผนังที่โดนความชื้นไปแล้วมักจะมีราดำเกิดนะ ถ้าสมมุติเราไม่ลงตัวเนี้ย พอเราทาสีจริงไปปั๊บเนี่ย ทิ้งไว้สักพักหนึ่งอ่ะ จะเกิดเป็นพวกราดำเนี่ยมันเกาะนะครับ แล้วก็ทำให้พื้นตรงนั้นอ่ะ ผิวที่เราทาสีไปแล้วอ่ะ ยิ่งสีขาวสีอ่อนเนี่ย จะเกิดเป็นจุดๆๆเป็นคราบได้นะครับ